สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกนะคะ วันนี้เรามีหอมกระเทียมค่ะ เราไม่มีพริกนะคะ เราจะใช้พริกป่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศเผา เอ้ยไม่ใช่ค่ะ มะเขือม่วง ดำเผานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือลงไปค่ะ เรา ก็ ตำมะเขือนะคะ นี่นะคะ เราใช้กะปิเผานะคะ นี่ค่ะกะปิเผาเราไม่มีปลาร้าเนาะเราใช้กะปิแทนปลาร้าค่ะ แล้วเราก็ใช้ พริกป่นนะคะ พริกป่นแทน พริกสดนะคะ เราก็จะกลิ้งให้เขาเข้าที่กันนะคะ ให้เขา กะปิ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ผักชีลงไปเกลือค่ะ เราก็บดกะปิเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราใส่จานเนาะ เสร็จเรียบร้อยเตรียมใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ป่นมะเขือม่วงดำค่ะ รับรองความอร่อยนะคะ นี่นะคะ ป่นมะเขือม่วงดำค่ะ เราก็เอาพริกสดนะคะที่แช่ฟิตเนี่ยซอยแล้วก็โรยค่ะ เพราะพริกตัวนี้จะเผ็ดมากนะคะนี่ เผ็ดสุดๆเลยค่ะ เผ็ดมากนะคะ ก็จะเป็น มะเขือเผา ของเรานะคะ น้ำพริกมะเขือเผาค่ะ ป่นนะคะ อันนี้ไม่มีปลานะคะ อันนี้เป็นมะเขือล้วนๆนะคะ ผักฮ่องเต้ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นชื่อผักฮ่องเต้นะคะ วันนี้เราก็ ลวกเสร็จแล้วนะคะ ผักฮ่องเต้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำพริกมะเขือนะคะ มะเขือเผาค่ะ ป่นมะเขือเผานะคะ แต่ไม่มีปลาแห้งนะคะ เราใช้กะปิค่ะ ไม่ใช้ปลาร้า ก็นี่ก็เป็นอาหารของเราวันนี้นะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย ใช้เกลือค่ะ แล้วก็น้ำเหยาะน้ำตาล เอ้ยไม่ใช่เหยาะ น้ำปลานิดๆค่ะ นี่นะคะมาค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ป่นมะเขือม่วงดำค่ะ มีต้มแครอทนะคะ มีผักแครอทต้ม มีผักฮ่องเต้ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นผักฮ่องเต้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารเที่ยงของเราค่ะ คิดว่าน่าชื่อผักฮ่องเต้นะคะ ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็นะ นี่ค่ะ เนาะ น่าจะเป็นผักฮ่องเต้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอาหารเที่ยงง่ายๆ สไตล์เราวันนี้ค่ะ ชีวิตไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ เราอยากแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ อยู่ต่างประเทศเราอยากอะไรเราก็ต้องทำเองนะคะ เราไม่สามารถซื้ออาหารถุงได้นะคะ นอกจากจะไปที่ร้านโดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากมาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยค่ะ